ในวิดีโอ ความใหญ่อะ โคตรใหญ่เลย
ปวดปาก
อะไรนะ
ปวดปาก อ้ากว้างมาก
กลางครั้ง
อืม โอ้ อืม อืม
ไม่อะไร
สาเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
Number two.
เปิดแล้วเปิดโอ้
โอ้อร่อยแน่
What is called?
ใบมิ้นท์ใบมิ้นท์
สาระแหน่ ใบขี้เกียจใบขี้เกียจ
อืม อืม อืม
It's all four, okay? All, all four, right?
You got two.
Yeah, this is all four.
อืม เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องเลยฮะ No เอาศรีราชา
ขอสำเนียงแบบพี่โอ๊ต
สราชา
Sriracha.
มาดู
Thank you.
กินซอสศรีราชาด้วย อ่ะ มาดู เอ๊ะ ช้อนอยู่ไหนอะช้อน
นี่มีช้อนอยู่ที่นี่
อ่ะคุยดู
ไม่ต้องใส่นะ
นี่ใส่พริก ใส่ลงไปเลย
Very good.
All good.
Looking good.
นี่ มาว่ามามาดูซิว่าเฝอที่อร่อยที่สุด ในซานเอ SanDiego รสชาติเป็นไง
ไม่บีบมะนาวเหรอ
อยู่แล้ว อืมเข้มข้นมาก มันสดอะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
เอ็นเอ็นเอ็น
อืมกรุบกรับ สับ เต็มสิบให้เก้า
ใส่คอยซิม
คืออะไรพี่
ฮะ
คืออะไรซอสดำ
รู้นะเพื่อนที่ทำจาก